สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ใช่ครับ
วันนี้อิคคิวซังนะครับ มาพาท่านผู้ชมอัปเดต
พ่อครับ
ครับ
พ่อดูหมวก
นี่หมวกของ พี เอฟ ซี ซื้อมาให้หล่อไหมนะท่านผู้ชม ใครบอกว่าหล่อขอหนึ่งไลค์กับหนึ่งคอมเมนต์น้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ
เพื่อที่จะอ่ายังไงอะให้กำลังใจอิคคิวซังน้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ดอกซากุระญี่ปุ่นนะ
วัน วันนี้วันที่
เริ่มบานสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับครับผม
พ่อครับ วันนี้วันเด็ก
วันนี้อ๋อใช่วันนี้วันที่เท่าไหร่อิคคิวซัง
แห่งชาติ สิบเอ็ดครับ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันอะไรนะ
วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติใช่ไหม
วันเด็กแห่งชาติ ครับ
มันก็จะได้บรรยากาศพาเด็กเที่ยวเนาะแต่ว่าวันนี้อิคคิวซังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเพราะว่าอะไรครับ
ใช่ครับอยู่ ผมเป็นเด็กบนดอยครับ
เนาะเลยไม่มีบรรยากาศอะไรนะอ่าเที่ยวดอย
<coughs>
เอ่อเที่ยวงานวันเด็กของอิคคิวซังเดี๋ยวปีหน้าถ้าไม่ติดอะไรพ่อค่อยพาอิคคิวซังไปงานวันเด็กที่อะไรนะเชียงใหม่พาไปดูเครื่องบินเครื่องบินรบไอพ่นเลยเนาะบรรยากาศจะเป็นยังไงวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอัปเดตดอกนางพญาศึกเอ้ยไม่ใช่ดอกอะไรนะ
ฮะดอกซากุระ
ซากุระญี่ปุ่นเนาะที่ตอนนี้กำลังบานและแบบเต็มพื้นที่แล้วบางต้นเริ่มที่จะทิ้งใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าทิ้งใบว่าทิ้งดอกแล้วก็ใบเริ่มขึ้นแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาเก็บบรรยากาศโดยทั้งหมดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วมันยังสวยอยู่หรือไม่เนาะคิวซังเนาะไปไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันดีกว่าครับ
ครับ ไปครับ
ไปกันท่านผู้ชมดูตามพื้นเราจะเห็นว่าดอกซากุระญี่ปุ่นของเราร่วงเต็มพื้นเลยนี่เห็นไหมนี่ที่เราเห็นฝั่งนี้คือดอกมันร่วงเต็มพื้นแล้วนะฮะข้างบนต้นนี้เริ่มมีใบขึ้นมาแล้วนะครับบริเวณเกาะกลางมันกำลังเริ่มบานนะครับนี่เกาะกลางใครที่มาช่วงนี่โอ้ยดอกเต็มเลยท่านผู้ชมอันนี้ขนาดบนพื้นนะเนี่ยยังสวยเลยคือดอกมันร่วงเต็มหมดเลยอ่ะ
อืม
นี่ฮะโซน
นี่ต้นเนี้ยต้นเนี้ย
ใช่ครับโซนเกาะกลางจะเป็นโซนที่จะสวยยาวไปจนถึงโน่นเลยนะน้องคิวซังเนาะ
ครับ
ถึงสิ้นเดือนโน่นเลยนะครับนี่บรรยากาศล่าสุดนะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับพี่ซัง
พ่อครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือน
นี่นี่ต้นนี้แหละ
เดือนอะไรเอ่ยเดือนมกราคมใช่ไหม
ครับ
สองพันห้าร้อยเท่าไหร่
หกสิบแปด
หกสิบแปดนั่นเองน้องคิวซังเนาะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นี่โซนเกาะกลางฝั่งด้านนี้กำลังบานสวยเลยนะฮะมันมีต้นไฮไลท์เดี๋ยวเราจะมาปิดต้นไฮไลท์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ
ครับ ไหน
โน่นฝั่งด้านโน้นตอนมาปิดคลิปว่ามันจะสวยขนาดไหน
โอ้ ฝั่งนู้นสวย
ใช่โน่นเริ่มเป็นสีชมพูไอ้ตอนที่บานก่อนก็จะสีเขียวแล้วนะท่านผู้ชมส่วนดอกลูกไหนของเรา
สวยมาก
โรย <laughs> เปลี่ยนสีเป็นสีเทาแล้วคิวซังดู
นะ
เนี่ยเป็นสีเทาแล้วเนี่ย
อ๋อทำไมร่วงเร็วจัง
มันร่วงเร็วเพราะว่าเมื่อวานลมแรงแถวนี้คือพัดปลิวหมดเลยดอกคือร่วงเหมือนใบไม้ร่วงเลยคิวซังแต่ก็ยังเป็นสีขาวอยู่ครับผม
พ่อ พ่อครับ แล้ว อ่า มันร่วงแบบเร็วมากอะ
ใช่ มันบานเร็วแล้วก็ร่วงเร็วนะท่านผู้ชม
นี่เนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ย
เออ มุมนี้ก็ยังสวยอยู่
ร่มดีมากเลยต้นเนี้ย
ใช่ นี่ฝั่งนี้ก็สวย นี่ต้น
อืม
ต้นนี้นี่สีสดมาก ฟอร์มสวยเลยท่านผู้ชม เนี่ย นี่ กำลังบานเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
บานสวยอยู่นะท่านผู้ชม มีคำถามถามมาเยอะมากว่าอาทิตย์ที่เสาร์อาทิตย์ที่ สิบแปด สิบเก้า นี้จะยังสวยอยู่หรือไม่ คำตอบก็คือยังสวยอยู่นั่นเองเนาะคิวซังเนาะ
สวยอยู่ ครับ
ไปเราพาท่านผู้ชมไปยังบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติตรงสวนซากุระกันดีกว่าว่ามันบานขนาดไหนแล้วไปกันครับ
ไปครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาแล้วนะท่านผู้ชม ดูสิมีอยู่ต้นหนึ่งที่เขาบานแบบ สวยมากเต็มต้นเลยใช่ไหมคิวซัง
พ่อครับ
ครับ
เราขึ้นไปข้างบนกันครับ
โอเคเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคิวซังเนาะ นี่ต้นนี้กำลังจะบาน
ต้นไหน
นี่ตอนเนี้ย
ตรงนี้
ใช่ต้นข้างหลังด้วยใช่
กับตรงนู้น
คนเดินเที่ยวเยอะนะเนี่ยวันนี้อากาศเย็นตอนนี้อุณหภูมิ
ใช่ครับ
สิบห้า องศาท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบกว่าๆนะ ดอกไม้ดอกซากุระโซนนี้กำลังจะสวย นี่ ปีนี้ได้ชมกันแบบยาวๆเลยนะเฮียซังเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนแล้วกันครับ
ไปครับแต่
มาท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณสวน ซากุระกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดเลยนี่ฝั่งด้านในยังเป็นสีชมพูเนาะคือซังเนาะ
ครับ
แล้วด้านหลังนี้มันจะเป็นสีชมพูอยู่นะฮะ กำลังจะบานที่แน่ๆมีต้นที่กำลังจะบานแล้วก็ต้นที่บานไปแล้วส่วนต้นนี้นี่ นางเอกของเราช่วงก่อนตอนนี้ กลายเป็นเมล็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือซังไปดูเมล็ดมันสิ เยอะไหมวันนี้ นี่ต้นนี้กลายเป็นเมล็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่เมล็ดซากุระ เขียวๆนี่คือเมล็ดซากุระนั่นเอง
ไหนครับ
เห็นไหมเมล็ดมาแล้วเนี่ย ต้นนี้มาเร็วมากทิ้งดอกปุ๊บเมล็ดมาปั๊บเลย
โห
นี่บรรยากาศ
เก็บไปปลูกได้ครับ
ฮะ
เก็บไปปลูกได้
ใช่เก็บไปปลูกได้นี่
นี่อันนี้เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ
ต้นนี้ ใช่โตแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะคิดซังเนาะมันคือดอกกระหล่ำแฟนซีนั่นเองนะครับกระหล่ำที่เอาไว้สำหรับปลูกประดับนะฮะ เนาะ บรรยากาศตอนนี้คนมาเที่ยวเยอะมาก prop ที่เอามาแต่แต่งแล้วก็ถ่ายรูปกันแบบอือหือ
พ่อ เอามุมไหนอีก
ไม่ยอมใครเลยนะ ฮะ อะไรเหรอ
เอามุมไหนอีก
เอามุมไหนอีกปะงั้นเราไปอัปเดตถนนฝั่งขาออกกันดีกว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปอยู่มุมที่ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เคยไปถ่ายและเราก็ไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูน้อยมากนั่นคือ ถนนฝั่งไปหมู่บ้านคนงานนั่นเองนะถนนฝั่งด้านนี้ ดอกซากุระสวยมาก ตลอดทางแนวกำลังบานเลยไปคิวซังมันจะบานขนาดไหนเราพาท่านผู้ชมไปดูกันครับ
ไปครับ
มาท่านผู้ชมเราขับรถออก ไปด้านนอกกันดีกว่าเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฝั่งด้านในยังมีซากุระสีชมพูให้เราได้ถ่ายรูปกันแบบสวยๆเยอะเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับสิบอะไรนะวันเด็กเนี่ย
วันนี้วันที่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่นี่ต้นนี้แหละสวย
เนี่ยมุมนี้ยังสวยอยู่นะฮะดอกไม้เต็มเลยนะท่านผู้ชมจากนี้ไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ยังสวยแบบนี้อยู่เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ดังนั้นใครที่มาเที่ยวอาทิตย์ ที่ถัดจากเสาร์อาทิตย์นี้ไปก็ยังคงสวยงามอยู่นั่นเองนะครับยังไม่ต้องห่วงว่ามาแล้วจะไม่ได้ชมดอกซากุระสวยๆยังสวยอยู่เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาท่านผู้ชมพาไปชมบรรยากาศดอกซากุระที่อยู่ภายในสวนด้านขวาของเรานะฮะ ซากุระข้างทางเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอให้รถไป
รอรถไปกัน
รถไปแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาท่านผู้ชม
ไปกันครับ
นี่เลี้ยวขวาท่านผู้ชมเลี้ยวขวาก็ยังจะเจอดอกซากุระสวยๆให้เราได้ชมอยู่นะ
พ่อครับ ทางขวามือเราคืออะไร
อ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าต้น ดอกเหมยหรือว่าดอกดอกท้อดอกนั่นเองนี่สวยเนาะ
ดอกเหมย
นี่
สวยมาก
เป็นอันท้อเอาไว้ประดับ นี่แต่ตอนที่บานก่อนที่เรามาถ่ายแรกๆมันก็เปลี่ยนสีแล้วนะโอ้ยแต่ว่า
สีเขียว
ใช่เป็นสีเขียวละ แต่ต้นที่ถัดจากนี้ไปนี่ท่านผู้ชม เราแวบออกมาทางนี้นี่ นี่เป็นไงล่ะชมพูไหม
โอ้โหโคตรสวย
นี่ยังเป็นสีชมพูตลอดเส้นอยู่นะท่านผู้ชม
ฟูเต็มที่
ไปเดี๋ยวเราไปสุดถนนแล้วก็เดี๋ยวเราจะขับวนออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะคิดเนาะ
ครับไปกันครับ
ไปกัน ไปให้สุดถนนเส้นนี้นะอ่ะไม่ไม่ปิดคลิปก็ได้ นี่เข้าไปด้านในสุดๆเลย นี่จะเป็น หมู่บ้านคนงานจะอยู่ด้านในนี้ใครที่จะมาดูอ่าเหมยคงเหมยขาบนะท่านผู้ชมถ้ามันมีนะมันจะมีในหมู่หย่อมของบ้านคนงานเนี่ย ข้างในนี้เลย
พ่อครับ
นี่นี่ท่านผู้ชมพอเราหลุดโค้งอันนี้มาว้ามันหนาวนะวันนี้นะ
ครับ
โอ้ขนาดตอนเรามาถ่ายทำคลิปตอนนี้คือตอนอ่าเที่ยงจะบ่ายโมงแล้วท่านผู้ชม
หนาวมาก ใช่ครับ
มันยังหนาวแบบ นี่จากมุมนี้ไปเป็นดอก ซากุระญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะนี่
แม่คะนิ้งตอนนี้มีอยู่
เพิ่งมีนิดหน่อยเอง
ใช่
นี่ท่านผู้ชมเนี่ยมุมนี้ก็เป็น
พ่อครับ พ่อรวยที่มันรวยตามทาง
ซากุระหมดเลย โอ้ใช่ดอกมันโรยเต็มเลยท่านผู้ชมเห็นไหม ดู นี่มุมนี้ก็ยังสวยท่านผู้ชม
ตรงนี้ก็ยังบานสวยมาก
ใช่ดูสิ นี่ต้นนี้สวยนี่นี่นกหัวขาวๆที่ซังเห็นไหม
นี่คือนกอะไรครับ
นกมันอยู่ในนกตระกูลนกปลาหลอดที่กระซังเนี่ยมันจะชอบต้นนางพญาเสือโคร่งสีขาวเอ้ยสีขาวนะหัวสีขาวนกหัวสีขาว
ว่า ทำไมอ่ะ
ดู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 
โคตรสวย
โอ้สวยเลยนี่ฮะข้างในนี่จะเป็นหมู่บ้านคนงานปีนี้ที่ไม่เห็นอ่า อะไรนะเหมยขาบเยอะๆเพราะว่าหนึ่งส่วนหนึ่งเขาไม่ได้ตัดหญ้าด้วยคือซัง
ไหมครับ ครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอให้เขาตัดหญ้าน่าจะมีให้เห็น นี่โอเคเดี๋ยวเรากลับรถย้อนออกไปด้านนอกกันครับ
ไปครับ
แสงมาแล้วมันสวยดีเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เนี่ยถ้ามันมีแดดแล้วโดนแดดนี่มันเป็นดอกไม้ที่สวยมากเลยนะฮะตอนนี้เราจะขับรถย้อนกลับออกไปนะคลิปนี้ยาวนิดๆแต่ไปปิดท้ายแบบสวยๆท่านผู้ชมได้ชมกันนะคิวซังเนาะ
ครับ
ไปให้ท่านผู้ชมฝั่งขาออกกันครับ
ไปครับ
อ่าท่านผู้ชมเราออกมาสู่ฝั่งขาออกกันแล้วนะเนี่ยนี่แถวนี้กำลังบานอยู่นะฮะนี่ตอนนี้กำลังจะเริ่มบานสวยนั่นเองนะท่านผู้ชมดูเต็มต้น
ต้นนี้แหละครับ
ใช่ครับเนี่ย
สวยครับ
นี่ดูต้นนี้ท่านผู้ชมว้าว
ฟูเทนเทน
สวยงามตามท้องเรื่องเลยใช่กำลังบานเต็มต้นเลยนะท่านผู้ชมมันก็มีต้นที่ออกเขียวๆบ้างแล้วเนาะคิวซังเนาะ
เต็มที่เลย ครับ
เนื่องจากว่าเขาบานก่อนนั่นเองนะครับนี่แต่โดยรวมยังเป็นสีชมพู
นี่ ต้นต้นนี้ครับ
ใช่ดูสิต้นนี้แบบดอกดกมากส่วนต้นที่ดอกโรยไปแล้วก็อ่า
เริ่มมีเมล็ด
เริ่มมีใบนั่นเองนะฮะนี่
เมล็ดก็เริ่มออกแล้ว
ใช่เดินต้นเนี่ยชอบดูเท่าไหร่มันก็สวยเนาะเนาะแล้วมันย้อย
เหมือนผมเลยครับ
มันย้อยเหมือนผมผู้หญิงย้อยลงมาอะไรไงอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
นี่นี่ดอกสวยนะเนาะนี่ตอนนี้ยังเป็นไฮไลท์อยู่นะฮะยังคงสวยงามตามท้องเรื่องอยู่นะนี่ส่วนแปลงบ๊วยของเราเป็นยังไงบ้าง
เริ่มเป็นใบครับ
เหลือดอกไม่เยอะแล้วนะเป็นใบหมดแล้วนะว้าวสวยงามนะฮะนางแบบก็สวยมาก <laughs> นี่แปลงบ๊วยของเราก็จะประมาณนี้
ดูทางขวาครับที่สวยมาก
อ่าทางขวาบ้างนี่ตอนนี้เรากำลังขี่รถวนออกไปแล้วนะใช่ลูกไหนตรงนี้กำลังออกแล้วใช่ไหม
นี่ลูกไหน ครับ
นี่ดูสินางแบบของเราสวยมากนี่ <laughs> สวยอะสวยแบบละมุนเนี่ยเวลามันโดนแดดแล้วมันสวยมากเลยท่านผู้ชมช่วงนี้ Angkhang เมฆเยอะเนี่ยมุมที่คิวซังเคยถ่ายรูปบ่อยๆมุมนี้ตอนนี้เป็นสีเขียวไปแล้วเหลือชมพูไม่เยอะแล้วนะน้องคิวซังเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลยจุดนี้ไปนะครับสีชมพูจะอยู่ทางด้านขวามือแต่มันถ่ายชมพูสลับเขียวอย่างนี้มันก็สวยอยู่นะเนาะด้านซ้ายนี่มันเขียวหมดละแต่จะมีอยู่ต้นหนึ่งนี่ข้างในเนี่ย
ครับ เนี่ยต้นเนี่ยสวย
ใช่ฟอร์มสวยมากแต่มันเป็นสายพันธุ์ทดลองมั้งดูเนี่ยเลยจากจุดนี้ไปมันก็เป็นสีชมพูอีกรอบนึงนะฮะเพราะว่าอ่าแถวนี้กำลังเริ่มบานนะนี่พอมันเริ่มบานมันก็กำลังจะเป็นสีชมพูนั่นเองนะฮะนี่สวยงามตามท้องเรื่องฮะมีโอกาสมาเที่ยวต้องรีบมาแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะมาชมสวยๆแบบเต็มๆนะฮะภายในอ่าสัปดาห์หน้านะท่านจะได้แบบสวยๆอยู่มุมไหนก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเลยสัปดาห์หน้าไปนะฮะก็อาจจะโรยไปตามกาลเวลานั่นเองเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ไปเราขึ้นไปข้างบนกันครับ
ไปครับ
ไปครับ อ่าท่านผู้ชมอิคคิวซังตั้งกล้องอยู่แล้วท่านผู้ชมนี่ มุมนี้เป็นมุมไฮไลท์เนาะคิวซังเนาะ
พ่อครับ
ครับผม
ดูอันนี้
อะไรเหรอ
เนี่ยช่างถ่าย
อ๋อช่างภาพใช่ไหม เขาก็มาถ่ายภาพไงเราเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูสองต้นไฮไลท์ที่ตอนนี้มันบานสวยมากเราจะเดินผ่านสวนดีกว่าเนาะคิวซังพาทางนี้ดีกว่า นี่ พาท่านผู้ชมเดินผ่านสวนกัน สวนยังไงนี่ดอกฟอกกรบของเราก็เริ่มแทงช่อดอก เรื่อยๆแล้วนะ นี่สองต้นที่เป็นไฮไลท์ที่ จะพาท่านผู้ชมไปถ่ายคือโน่นอยู่ด้านล่างโน่น มาคือสั่งเดิน ดู คือสั่งบอกดอกฟอกกบสวยแล้วนะ ต้นสูงสูงแต่เวลาออกดอกสวยมากท่านผู้ชม นี่ มาเร็วตากล้องเร็ว พาไปชมต้นที่มันสวยแบบ สุดๆนู่น ไปเร็ว ตามมาข้างล่างกันท่านผู้ชม นี่ ท่านอีคิวสั่งไม่เดินมาสักทีท่านผู้ชมมัวแต่ถ่ายรูป อยากจะให้ท่านผู้ชมดูต้น ที่กำลังบานสะพรั่งแบบ ใครมาแล้วก็ ชอบมาถ่ายรูปกันและอย่างนะ เป็นประเด็นดราม่าบ่อยมากก็คือคู่นี้นั่นเองนะฮะทำไมถึงมีประเด็นดราม่าตอนนี้เยอะเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเขา บานคู่กันแล้วก็ต้นเขาไม่ได้สูง พอไม่ได้สูงเนี่ยบางท่าบาง มุมดูละมันก็อาจจะทำให้ เอ่ออะไรนะ
พ่อ
เหมือนปีนต้น
เราอยู่ตรงนี้
ทำไมเธอไปอยู่ตรงโน้นล่ะเราจะปิดคลิปกันตรงไหนดี
เดี๋ยวลงไป
<laughs> คิดซังบอกลูกจะอยู่ตรงนี้นี่สองต้นนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมดูฮะมันสวยนะเนี่ยดูจากการ ไปยืนถ่ายรูปคือต้นนั้นคือแบบ หญ้านี่คือแห้งไปเลยอะโดนเหยียบ <laughs> คือกลายเป็นมุมถ่ายรูปแบบ สวยเลยนะรอคิวถ่ายกันเป็นขบวนแล้ว ฮะ นี่คิวซัง เป็นไง ที่บอกว่าต้นไฮไลท์ก็คือคู่นี้นั่นเองนะท่านผู้ชม มันสวยมากเลยอะ ขนาดดอกเขาแบบ แต่ไม่แน่ใจว่าจะยาวแต่ว่าถึงถึงเสาร์อาทิตย์หน้าแน่นอน ไปละตากล้องของเราอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปข้างบนให้คิวซังเก็บภาพบรรยากาศนิดนึงนะท่านผู้ชม อยากถ่ายรูปใช่ไหม อ่ะถ่ายเลย มาท่านผู้ชมเราจะท่านผู้ชมชมบรรยากาศ เกาะกลางกันดีกว่านี่ฮะยังคงสวยงามนักท่องเที่ยวก็ยังคงมาเยอะอยู่นะท่านผู้ชมรถจอดกันเป็นขบวนเลย ดู มองไปทางไหนก็สวยน้อยคิวซังเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับบรรยากาศอัปเดตดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ภายในสถานีเกษตรหลวง Angkhang ซึ่งตอนนี้ยังคงมาเที่ยวชมได้แล้วก็ยังคงสวยอยู่เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
รับรองแล้วรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับยังคงได้ยาวๆจนถึงสิ้นเดือนอยู่นะแต่ว่าสิ้นเดือนอาจจะไม่สวยเท่าขนาดนี้ดังนั้นใครจะมาแบบสวยๆต้องให้มาภายในอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าเท่านั้นถึงจะแบบได้แบบสวยๆเนาะคิวซังเนาะถ้าเลยอาทิตย์หน้าไปรับรองว่าท่านผู้ชมก็จะได้เป็นสีเขียวซะส่วนมากนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะมองไปก็ยังเป็นสีชมพูตลอดแนวอยู่นี่นะฮะมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้อย่าลืมเลยนะครับอิคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคิวซังและพ่ออิคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่ซุงค่ะ